สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ M-TECH Update อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ คนที่ต้องการหรือว่าสนใจเลือกซื้อถังเก็บน้ำนะครับไฟเบอร์กลาสนะครับ วันนี้ผมจะมี 5 เทคนิคนะครับมาแนะนำนะครับผมเรามาดูเทคนิคที่ 1 กันเลยนะครับ เทคนิคที่ 1 เลย เวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ยเราจะเลือกซื้อถังเก็บน้ำเนี่ยอย่างไรให้มันคุ้มค่านะครับ1ก็คือเราต้องดูที่ปริมาณนะครับ ปริมาณของถังเก็บน้ำว่าเหมาะสมกับโครงการที่เราใช้หรือไม่นะครับผมอย่างเช่นนะครับสมมตินะครับปริมาณการใช้ที่เราออกแบบกันเนี่ยนะครับคือ 200 ลิตรต่อคนต่อวันนะครับผมนั่นหมายความว่า 1 คนเนี่ยเขาจะให้ใช้ปริมาณน้ำ200 ลิตร สมมติวันนี้บ้านเรามีอยู่ 5 คนใช่ไหมครับสมมติบ้านเราวันนี้มีอยู่ 5 คน ก็คูณ 200 เข้าไปแสดงว่าถังเก็บน้ำเราก็จะอยู่ที่200 ลิตรต่อวันนะครับผมส่วนถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเขาจะตีไว้ที่จำนวนพนักงานนะครับจะใช้ 1 คน 1 วันเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ลิตรนะครับสมมติโรงงานของเรานะครับโรงงานของเรามีอยู่ 100 คนก็คูณ 50 เข้าไปนะครับนั่นคือขนาดถังนะครับนั่นคือขนาดถังก็จะได้ประมาณ 5,000 ลิตรต่อวันนะครับอันนี้ก็คือขนาดถังที่เราเลือกนะครับอันนี้เป็นเทคนิคข้อที่ 1 เลยคือถ้าเราเลือกได้ดีแล้วก็สามารถเลือกได้อย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับมันก็จะประหยัดต้นทุนและก็เราใช้งานถังเก็บน้ำได้คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็เทคนิคที่2นะครับผมก่อนที่เราคำนวณขนาดถังได้แล้วเนี่ยเราต้องดูพื้นที่นะครับพื้นที่ติดตั้งหน้างานของเราว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับไม่ใช่พื้นที่แคบโรงงานเรามีขนาดใหญ่นะครับเราเลือกถังขนาดใหญ่สมมติ 20,000 ลิตรนะครับแต่พื้นที่เราแคบไม่เหมาะสมกับการติดตั้งอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับหรือว่าเราสามารถเลือกได้ว่าถ้าพื้นที่แคบเราอาจจะฝังดินนะครับหรือว่าจะตั้งพื้นก็ได้นะครับอันนี้เราต้องเช็คก่อนนะครับผมอันนี้คือข้อ2นะครับผมทีนี้มาดูข้อ3นะครับผมข้อ 3 ก็คือว่าผลิตภัณฑ์แต่ละบริษัทนะครับแต่ละโรงงานที่ใช้เนี่ยเราควรจะเลือกถังที่มีมาตรฐานมก.นะครับผมอย่างเช่นของเรานะครับ M-TECH เนี่ยก็คือมาตรฐานที่เราใช้เนี่ยก็คือมาตรฐานมก.นะครับผม 435-2548 นะครับของเราก็ได้รับมาตรฐานมก.ตัวนี้ด้วยนะครับผมข้อที่4นะครับเทคนิคที่ 4 ก็คือถังเก็บน้ำของเราเนี่ยมันต้องป้องกันตะไคร่น้ำนะครับผมป้องกันตะไคร่น้ำแล้วก็ป้องกันสนิมนะครับเพื่อที่ผู้ใช้งานเนี่ยจะปลอดภัยนะครับซึ่งถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสเนี่ย ข้อดีก็คือว่าป้องกันการเกิดสนิมอยู่แล้วนะครับอายุการใช้งานจะยาวนานกว่าถังเหล็กนะครับเพราะว่าถังเหล็กเนี่ยจะเสื่อมโทรม ในระยะเวลายาวนะครับเพราะว่าใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดสนิมขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็ข้อดีคือแสงไม่ผ่านแสงไม่ผ่านคือป้องกันตะไคร่น้ำด้วยนะครับถ้าเกิด เป็นถังพลาสติก PE ทั่วไปเนี่ยถังจะมีความบางหรือว่ามีแสงผ่านได้พวกนี้ก็จะเกิดตะไคร่น้ำขึ้นมาด้วยอันนั้นก็ส่งผลถึงคุณภาพน้ำนะครับน้ำก็ไม่สะอาดมากพอนะครับในระยะยาวนะครับผม ส่วนข้อที่5นะครับที่เราเลือกซื้อเลือกใช้กันเนี่ยเป็นข้อสำคัญเลยที่เราควรจะพิจารณานะครับก็คือว่าบริษัทมีบริการหลังการขายที่ดีหรือไม่หรือว่ามีการรับประกันถังหรือไม่นะครับเพราะว่าเราซื้อถังไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาหรือว่า เราอาจจะไม่ชำนาญในการเลือกถังหรือว่าพื้นที่ติดตั้งเราไม่ชำนาญซึ่งเราต้อง เรียกบริษัทที่เขามีบริการหลังการขายหรือว่ามีบริการ service เข้าตรวจสอบหน้างานออกแบบให้ก่อนนะครับอันนี้มันก็จะช่วยลดความผิดพลาดของเราช่วยให้เราเลือกซื้อถังเก็บน้ำได้อย่างคุ้มค่าได้นะครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมเอามาฝาก5เทคนิคนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมา ติดตั้งนะครับทีม M-TECH ของเราก็มาติดตั้งตัวโครงการถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ของโรงน้ำดื่มนะครับของโรงน้ำดื่มที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ งานขนย้ายถังเข้ามานะครับการขนย้ายถังขนาดใหญ่เนี่ยปัญหาและอุปสรรคมันก็มีนะครับวันนี้ที่เราเจอก็คือ หน้างานเนี่ย สายไฟตามทางขนาดเล็กนะครับทางก็ขนาดเล็กแล้วสายไฟที่อยู่ตามทางเนี่ยก็ต่ำนะครับวันนี้เราก็ต้องช่วยนะครับเรามีทีมช่างที่เข้ามา service ตรงนี้ให้นะครับพอเข้ามาถึงหน้างานเราก็จะมีเครนนะครับมีเครนมายกที่หน้างานแล้วก็มีทีมช่างนะครับบริการเข้ามาติดตั้งให้เบ็ดเสร็จนะครับพอหลังจากนี้เราก็ยังดูแลลูกค้าต่อนะครับเรามีบริการรับประกันของโรงงานน้ำดื่มเนี่ย10 ปีนะครับซึ่งโรงงานน้ำดื่มเนี่ยก็ใช้ของเรา2รอบแล้วครับกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าที่เนี่ยก็พอใจในบริการของ M-TECH นะครับผมท่านั้นถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการที่จะซื้อถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสหรือว่าต้องการให้เราออกแบบให้เนี่ยสามารถติดต่อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับติดต่อได้เลยโอเคคลิปนี้พอแค่นี้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูอัปเดตไซต์งานที่อื่นนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ